Suzuki Cafe Cappuccino สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดกลับมาสร้างความตื่นเต้นในวงการยานยนต์อีกครั้งกับการออกแบบที่เน้นความคลาสสิกผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่รถสปอร์ตโรดสเตอร์ขนาดเล็กที่หลายคนรอคอยถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อมอบความสนุกในการขับขี่ พร้อมความทันสมัยที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ คาเฟ่ปูชิโน่เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุน สอง ที่นั่ง ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวและในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ถูกปรับปรุง ให้ดูทันสมัยมากขึ้นทั้งภายนอกและภายใน ด้านการออกแบบภายนอกนั้นซูซูกิได้คงความเป็นเอกลักษณ์ของคาเฟ่ปูชิโน่ด้วยสัดส่วน ที่กระทัดรัดไฟหน้าทรงกลมสไตล์เรโทรถูกพัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยีเลดที่ให้ความสว่างคมชัด และประหยัดพลังงานกระจังหน้าขนาดเล็กถูกออกแบบใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยว และเข้ากับตัวถังที่มีเส้นสายทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ายาว และห้องโดยสารสั้นยังคงสร้างภาพลักษณ์ความ เป็นโรดสเตอร์ที่ลงตัวมาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและหลังคาเปิดประทุนแบบไฟฟ้าที่สามารถพับเก็บได้อย่างรวดเร็วเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ในส่วนของมิติรถนั้นคาเฟ่ปูชิโน่ สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความเล็กกระทัดรัด เพื่อการควบคุมที่ง่าย และคล่องตัวความยาวตัวรถประมาณ สาม สี่ เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร และความสูงเพียง หนึ่งจุดสอง เมตร ทำให้เป็นรถที่เหมาะอย่างยิ่งกับการขับขี่ในเมือง หรือเส้นทางที่ต้องการความสนุกสนานในการเข้าโค้งตัวถังถูกพัฒนาด้วยวัสดุน้ำหนักเบาเพื่อช่วยให้ประหยัดน้ำมัน และเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ เมื่อเปิดเข้ามาดูภายในห้องโดยสารการออกแบบยังคงความเรียบง่าย แต่หรูหราเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังแท้ ให้ความรู้สึกกระชับ และสบายเมื่อขับขี่ระยะทางไกลแผงคอนโซล หน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อไร้สายการควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านหุ้มหนัง พร้อมระบบควบคุมความบันเทิงและการสื่อสาร ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ คาเฟ่ปูชิโน่ สองพันยี่สิบหก มา พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย สำหรับขุมพลังซูซูกิได้พัฒนาเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี ที่ขึ้นชื่อในด้านความแรงเมื่อเทียบกับขนาดเครื่องยนต์แม้จะเล็กแต่สามารถรีดกำลังได้มากกว่า แปดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ทำงานรวมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดตามความต้องการของผู้ขับขี่ระบบขับเคลื่อนล้อหลังก็ยังคงถูกเก็บไว้เพื่อรักษาความสนุกในการขับและบาลานซ์ที่ยอดเยี่ยมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง แปดจุดห้า วินาที นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ โดยผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดพลังงาน และลดมลพิษอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ผู้ที่มองหาความสนุกในการขับพร้อมการประหยัด ราคาคาดการณ์ของ Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบหก จะอยู่ในช่วงที่จับต้องได้ง่าย ทำให้ผู้ที่รักรถสปอร์ตคันเล็ก และต้องการความเป็นเอกลักษณ์มีโอกาสได้ครอบ